สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนู คลิปนี้เป็นคลิปในการทำนายดวงเนื้อคู่และลักษณะเนื้อคู่ชาวราศีธนูค่ะ ซึ่งไม่ว่าคุณจะเป็นชาวราศีธนูเองก็ดี หรือชาวสองราศีธนูเองก็ดีนะคะ ช่องเราค่ะจะนับตามโหราศาสตร์ไทยนะคะ ซึ่งคุณสามารถเช็คได้ใต้คลิปนะคะ หรือถ้าเกิดว่าคุณคุ้นชินกับศาสตร์ตะวันตกก็สามารถรับชมรับฟังได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลยนะคะ ทีนี้เราจะขออนุญาตบอกนิดนึงนะคะ ในส่วนนี้นะเป็นดวงภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันนะคะ เอาไปแต่อะไรที่ดีๆนะคะ อะไรที่ไม่ดีต่อใจก็ไม่ต้องเอาไป ดูเพื่อเป็น guideline นะ ดูเพื่อเป็นไกด์เบาๆนะคะ เอาไปเช็คดูว่าเฮ้ยคนนี้เข้ามายังคนนั้นเข้ามายังหรือคนที่อยู่เนี่ยใช่หรือเปล่า โอเคไหมคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดถูกใจคลิปวิดีโอและคอมเมนต์หัวใจสองดวงนะคะ ให้กำลังใจผู้อ่านเนาะ และที่สำคัญเลยคุณเข้ามาแล้วนะคะ ถ้าชอบในการอ่านไพ่ ถ้าชอบอะไรต่างๆที่เกี่ยวกับผู้อ่านเนี่ยก็สามารถกดปุ่มซุปเปอร์เอ่อเอ่อ Super Thanks ก็ได้นะก็ดีนะ <laughs> กด Subscribe ช่องกันไว้นะคะ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อติดตามกันเนาะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันนิดนึงนะคะนะ ต้องบอกก่อนว่าชาวราศีธนูเนี่ย คุณ แน่นอนค่ะว่าลัก สัญลักษณ์นะคะ ชาวราศีธนูก็คือรูปธนูนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนหนึ่งที่ใจร้อนนะคะ <laughs> ใจร้อนคิดไวทำไวรวดเร็วใจเร็วนะมี energy ของพลังงานของคนที่ชอบคนง่ายรักคนง่าย เออต้องบอกแบบนี้นะ เถียงไหม เถียงคอมเมนต์มา <laughs> ใครจะเถียงคอมเมนต์มาได้ <laughs> นะ ความเป็นธนูเป็นคนใจไวค่ะนะเป็นคนใจร้อนคิดไวทำไวปากไวด้วยนะคะ คิดอะไรก็พูดตรงๆอ่ะ เป็นคนตรงๆตรงไปตรงมาอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็แน่นอนค่ะ คุณก็จะเป็นคนที่มีเพื่อน มีเพื่อนที่สนิทจริงๆ ไม่กี่คน ใช่ เพราะว่าน้อยคนนะที่จะเข้าใจความเป็นตัวคุณ แต่เพื่อนที่แบบว่าเข้ามาในชีวิตคุณอะเยอะแยะไปหมดเลย บางครั้งมันก็ไม่ใช่เพื่อนหรอก บางครั้งก็เอ่อพอเห็นถึงความจริงใจของคุณจากเพื่อนก็พัฒนาไปอย่างอื่น เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วนะคนที่อยู่ในส่วนของคนราศีธนูอ่ะจะมีจำเป็นที่จะต้องมี energy ของความเป็นเพื่อนนะคะ อาจจะมีจากการเป็นเพื่อนก่อนแล้วพัฒนาเป็นเอ่อเป็นแฟนอะไรแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มีมีมีแนวโน้มในลักษณะนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าคุณชาวราศีธนูคุณเหมาะกับคนแบบไหนนะคะ ให้หน้าไพ่ช่วยนำทางนะคะ เป็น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 การสื่อสารนะคะอ้อมๆให้กับคุณอ้อมๆหรือตรงๆดีเรามาเปิดไพ่เราก็ต้องพูดกันตรงๆสิใช่ไหมล่ะนะ อ่ะ คุณชอบคนที่ เออคุณถึงคุณเป็นคนชอบ เป็นคนชอบคนง่ายหรือคิดไวทำไวแต่จริงๆแล้วจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ชอบคบชอบคนที่ไม่เร่งรีบในความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็จำเป็นที่จะต้องเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะไม่ชอบคนโกหกตรงไปตรงมาน้ำลายกระเด็นนะเป็นชอบคนขยันขันแข็งค่ะแล้วก็มีความอดทนสูงนะคะเป็นคนขยันอ่าเป็นคนสม่ำเสมอขยันแล้วก็ทำงานในความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆไม่เร่งไม่รีบไม่กดดันกันนะคะอันนี้อันนี้น่าจะเป็นความความความเหมาะกับคุณคนที่เหมาะกับคุณน่าจะเป็นคนคนลักษณะนี้ก็คืออ่าไม่ต้องเร่งรีบในความสัมพันธ์นะคะเป็นคนตรงไปตรงมาไม่เฟกเออนะแล้วก็อดทนสูงมีความอดทนสูงนะคะทำงานทำการด้วยนะจริงๆต้องเป็นคนขยันนะต้องเป็นคนขยันทำมาหากินเพราะคนคุณเป็นคนหนึ่งที่ขยันค่ะขยันมุ่มานะอุตสาหะแล้วก็อะไรที่เป็นเงินเป็นทองคุณก็เอาหมดเนาะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาในชีวิตคุณจำเป็นที่จะต้องมี passion เป้าหมายเดียวกันนะคะจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะคุณเหมาะกับคนประเภทนี้นะคะจำเป็นที่จะต้องอดทนในความเป็นคุณด้วย <laughs> ต้องอดทนในความเป็นคุณด้วยเพราะคุณแซบทุกเรื่องปากแซบใจแซบ แต่งตัวแซบอะไรหลายๆอย่างมันแซบนะต้องทนในส่วนนี้ให้ได้ <laughs> นะใช่ไหมมันถึงจะเหมาะใช่ไหมแล้วคนที่เหมาะสำหรับคุณเนี่ยเรามาดูกันว่าควรเป็นราศีอะไรและควรที่จะมี ลงดีเทลเพิ่มเติมในลักษณะไหนอ่าบุคลิกยังไงนะมาดูนิดนึงเนาะ ขอดูหน่อยนะคะชาวราศีธนูว่าคุณเหมาะกับคนราศีอะไรนะคะมิถุนตุลกุมนะคะธนูคุณเหมาะกับมิถุนตุลกุมได้นะคะมิถุนตุลกุม พฤษภกันแล้วก็มังกรค่ะ โอเคมีนกรกฎพิจิกนะคะตัวเลขในชีวิตควรที่จะเป็นเลขแปดนะเลขเก้าเลขหนึ่งเลขแปดเลขเก้าเลขหนึ่งเลขสามนะคะอยู่ในชีวิตเยอะๆนะวันที่เกิดเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชนสองตัวสุดท้ายทะเบียนบ้านทะเบียนรถเบอร์มือถืออะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ ด้วยพลังงานของความเป็นเลขแปดนะนี่ต้องบอกตามตรงว่ามันมันต้องแบบ มันเป็นพลังงานของการที่แบบเอ่อ สัญลักษณ์ infinity เนาะถ่ายเปลี่ยนหมุนเวียนนะคะจำเป็นที่จะต้องเอ่อเยียวยากันในทุกๆเรื่องนะคะคนคนนี้นะลักษณะของเขาง่ายๆเขาเป็นคนที่ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแข็งแรงอืม อาจจะเป็นคนที่หนึ่งเลยอาจจะมีโรคประจำตัวเอออาจจะมีโรคประจำตัวในลักษณะที่ว่าเช่นเป็นเป็นภูมิแพ้เออเป็นภูมิแพ้แพ้นั่นแพ้นี่ เออเป็นคนกินอะไรแล้วแบบเออแพ้อาหารอะไรแบบนี้ก็ได้อันนี้คือลักษณะนะอันนี้คือบอกลักษณะนะและคนคนนี้เป็นคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์ทางความรู้สึกนะคะมั่นคงจากฐานะทางการเงินด้วยนะเออนะแล้วก็ดูเหมือนกับว่าถ้าเกิดว่าคนคนนี้เข้ามาเนี่ย ลักษณะของเขาถ้าพูดง่ายๆเลยเขาเขาเป็นคนที่มาด้วยใจจริงๆอ่ะเป็นต้องเป็นคนจริงใจนะจริงใจมาด้วยใจ เป็นคนที่มีลูกมีบุตรแล้วได้เป็นคนที่ ชอบเด็ก ต้องรักเด็ก นะคะ หรือไม่จำเป็นว่าจะต้องเขาอาจจะ คนที่เป็นคู่คุณอะบางครั้งบางทีอะไม่จำเป็นต้องมีมีแบบมีลูกเป็นของตัวเองก็ได้ แต่แบบเอามีหลานมีมีน้องๆมีอะไรอย่างเงี้ยคือดูเหมือนกับว่าเขาเขาแฮปปี้กับการมีเด็กในชีวิต แต่อาจจะไม่ได้หมายความว่าต้องมีลูกก็ได้นะคะ พลังงานเขาออกแนวแบบชอบเด็กรักเด็กรักสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ดูเป็นคนอบอุ่นค่ะ ดูเป็นคนอบอุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นลองสังเกตดูว่ามีคนในลักษณะนี้เข้ามาหรือยังนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะ เขาดูเป็นคนที่มีความมั่นคงกับคุณ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วนะคะโบมองว่าคนที่จะอยู่ในชีวิตคุณ หรือคนที่จะมาเป็นคู่คุณนะ อาจจะอาจจะพัฒนาจากการเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องอะไรอย่างเงี้ยซะส่วนใหญ่นะคะนะสำหรับชาวราศีธนูนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันดีกว่า เรามาลง detail เกี่ยวกับเรื่องของความชอบนะคะ ส่วนตัวของเขาคนที่เป็นคู่คุณน่ะเขาชอบอะไรในตัวคุณ และเขาอยากจะบอกอยากจะให้คุณปรับอะไร จะได้ไปปรับใช้กันโอเคไหมถ้าเกิดว่าเขามาอยู่ในชีวิตคุณแล้ว คุณจะได้ไปปรับไปใช้ไงนะแล้วก็จะได้ไปเปลี่ยนตัวเองไงแล้วก็จะได้ลองวิเคราะห์ตามไงว่า ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณมีคู่คุณแล้วมันอยู่ในลักษณะนี้อยู่แล้วเป็นเป็นอะไรประมาณนี้อยู่แล้ว คุณจะไปไปใช้อะไรยังไง ไปใช้กับเขายังไงเพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นโอเคไหม นะ อืม ดูเหมือนกับว่าคนคนนี้ถ้าเกิดบอกบอกคุณได้เขาก็อยากให้คุณแบบ ให้คุณให้คุณหวานบ้าง <laughs> คุณอาจจะเป็นคนไม่ค่อยหวานหรือเปล่าใช่ไหมไม่ค่อยหวานในที่นี้หมายความว่าอาจจะไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยมีเซอร์ไพรส์ให้อะไรแบบนี้หรือเปล่า นะ ไม่ค่อยมีเซอร์ไพรส์ให้ แล้วก็ดูเป็นคนที่แบบ นิ่งๆปะ ดูเป็นคนที่แบบนิ่งๆ แล้วก็ดูแบบ คุณอาจจะเป็นคนที่หนึ่งเลย อาจจะชอบให้เขาเข้าหา เออ อาจจะมีอีโก้เบาๆนะคะ ชอบให้เขาเข้าหา แล้วก็คุณอาจจะดูดุ คุณอาจจะดูดุเดาทางเดาอารมณ์คุณไม่ได้ นะคะ ก็ไม่รู้ว่าคุณ คุณ คุณอาจจะ อยู่ในลักษณะของคนที่คาดไม่ได้อะคาดหวังกับคุณไม่ได้อะเออ แล้วก็คุณอาจจะดุอย่างที่บอกว่าบางวันคุณก็ดุบางวันคุณก็ใจดี บางวันคุณก็เป็นแบบอีกแบบหนึ่งซึ่ง เอ่อยี่สิบสี่ชั่วโมงอาจจะพันอารมณ์อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่า ด้วยด้วยหน้าไพ่ขึ้นมามันเป็น The Tower ขึ้นเขาเขาคงอยากเข้าใจในหมวดของความเป็นคุณมากกว่านี้ อยากให้คุณแบบนิ่งบ้าง อยากให้ <laughs> อยากให้อารมณ์ของคุณมันนิ่งบ้าง เขาจะได้แบบจับทางถูกเดาทางถูกนะคะ แล้วก็อยากให้คุณแบบลดลดความเป็นตัวคุณลงในลักษณะของอารมณ์ที่เป็นคนอารมณ์ร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะเป็นคนอารมณ์ร้อนพูดไวทำไวปากแซบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ฟังเหตุผลในสิ่งที่ สิ่งที่คุณเจอหรือสิ่งที่เขาทำนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะน่าจะอยากให้คุณเป็นคนที่มีเหตุผล แล้วก็ลดความใจร้อนลงแล้วก็อย่าดุ <laughs> อย่าดุนะถ้าถ้าเขาบอกคุณได้ก็คงจะบอกประมาณนี้นะคะนะ อันนี้คือสิ่งที่คนที่เป็นคู่คุณอยากจะบอก หรือคนที่เป็นเนื้อคู่คุณเนี่ยอยากจะมาบอก อยากจะมาส่งต่อคุณนะคะ และอยากให้คุณรู้นะคะว่าในส่วนเนี้ยคุณถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาในชีวิตเขาแล้ว อยากให้คุณเป็นในลักษณะนี้แล้วมันจะดีนะปรับเข้าหากันในลักษณะนี้แล้วจะดีนะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะสำหรับชาวราศีธนู และชาวสองราศีธนูกันทุกคนนะคะใดๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณชอบคลิปแบบนี้นะคะ สามารถกดติดตามช่องกันไว้ได้นะคะ แล้วก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปคลิปนี้มีความสุข และอย่าลืมติดตามกันในคลิปถัดๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบาย